อ่าก็ขอสวัสดีนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมา test นะครับ test arena ใหม่นะครับ ในการ เข้ามาที่ กิลนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาหา ชื่อเพื่อนของเรานะครับ เพื่อการทดสอบในการโจมตีนะครับ อ่านะครับนี่คือ อ่า ทีม arena ของเพื่อนผมเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาท้าดวลกันนะฮะ ผมได้ปรับทีมมาใหม่นะฮะ อ่า ลองดูนะครับ อ่า จัดไปหนึ่งดอกครับ โอ้โห ลิงผมทำงานแล้วครับ อึมอัดเข้าไปครับ ติดเดทไปหนึ่งทีครับ โดนไปครับ ติดเดทไปครับ โอ้โห ไม่เข้าครับ ตอนนี้เฉดเพื่อนทำงานแล้วครับ ตึ้มอัดเข้าไป เลือดลดเป็นแถบ สไปผมทำงานครับตีครับ บึ้ม เฉดเขาตัวกลับมานะฮะ พญางูเป็นไง โอ้โห เกือบตายครับ จังหวะนี้ยอนฮีผมทำงานแล้ว บึ้ม เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับทีมมานะฮะ